ประกันสุขภาพเหมือนกันแต่ไม่เหมือนกันนะครับผมทุกท่านครับวันนี้ทุกท่านกำลังสนใจประกันสุขภาพอยู่ใช่ไหมครับดูมาหลายๆแผนมากแล้วส่วนใหญ่ทุกท่านก็จะดูแบบเหมาจ่ายนะครับผมถ้าเดาไม่ผิดเนี่ยทุกท่านต้องดูเหมาจ่ายอยู่แล้วล่ะเพราะว่า แบบแยกค่าใช้จ่ายเนี่ยต้องบอกว่าไม่เพียงพอแล้วนะทุกท่านเนาะสมัยนี้ยุคนี้นะปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ต้องเหมาจ่ายเท่านั้นแต่ทุกท่านครับเหมาจ่ายนะครับผมต้องเป็นเหมาจ่ายแบบไม่กักไส้ในด้วยทุกท่านครับซื้อเหมาจ่ายต้องระวังตรงนี้นะทุกท่านนะเหมาจ่ายจริงๆครับทุกท่านแต่ค่าหมอให้วันละพันสองพันนะครับผมเนาะบางเหมาจ่ายเนี่ยนะรักษามะเร็งนะครับผมให้แค่ สองแสน ซื้อห้าล้านสิบล้านแต่ว่าถ้ารักษามะเร็งนะให้ สองแสน แล้วบางบริษัทนะครับผมประกันอุบัติเหตุไม่ให้ด้วยนะนะครับซื้อประกันสุขภาพเหมาจ่ายใช่ไหมอุบัติเหตุรักษาไม่ได้ก็มีนะเพราะนั้นทุกท่านครับหาประกันสุขภาพเหมาจ่ายที่มันเหมาจ่ายจริงๆจ่ายทุกข้อ สิบสาม หมวดหมู่เนี่ยต้องจ่ายทุกข้อแล้วก็จ่ายตามจริงนะครับผมเนาะแต่ส่วนใหญ่แล้วทุกท่านเดี๋ยวทุกที่จะเหมือนกันก็คือค่าห้องเนี่ยจะไม่เหมาจ่ายนะครับผมค่าห้อง ไอ ซี ยู เนี่ยก็จะเป็นเหมาจ่ายนะค่าห้องจะเว้นไว้นะครับยังไงแล้วครับดูคลิปนี้นะครับผมเนาะไปหาประกันสุขภาพแบบเหมาจ่ายจริงๆไม่กักไส้ในไม่หมกเม็ดนะครับผมเนาะอันนี้สำคัญมากๆนะครับผม